ตื้อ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 
นี่รู้ลึกรู้จริงกันละ
เฮ้ยไม่ทันไรกูจะตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยกูตาย
หมา
เฮ้ยจะตายแล้วเว้ยจะตายแล้วเว้ย
บับ
นี่มันต้องขัด นี่มันขัดอย่างนี้เออเห็นไหมน่ะ
รู้
เกือบตายแล้วเว้ยเกือบตาย
รู้
จงร่ายรำระบำชนเผ่านี้
ทำไมต้องหนีด้วยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จงไล่ลำระบำผลเผ่า
เป็นคนที่ไหนนี่เฮ้ยเฮ้ย
เป็นคนโตเกียว
โตเกียว ทำไมสำเนียงโอซาก้า
โตเกียว เออทำไมเสียงโอซากะ
โอ้ยดราก้อนพอตกเต็มเลย
โอ้ my god
โอ้ยเชี่ยห่า
ไอ้ยังน่ะเฮ้ยฮิตบ็อกไอ้สัตว์
หมา
มันยาวเพื่อนหางมันยาวเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยพ่นไฟแล้วเร็วจังวะ
ไอ้ข้างไอ้ข้าง
เอ้ายิงละ
เฮ้ยเย็ดแม
โอ้ย่ ไอ้ที่ชุดทองไปช่วยกูเลย
มา
ได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อน
เฮ้ย
หมา
โอ้ ไม่
ซ้ำใครไม่ซ้ำซ้ำหมอเฮีย
ไอเข้าใจ
เฮ้ยนี่เว้ย
ทำไม
ไฟสไลด์
มันบอกเป็นอย่าง
เฮ้ย โอ
เออ้
ซ้ำอ่ะ
โอ้โดนปีกแฮนี่
หางแล้ว
สแปมท่าปัญญาอ่อนสักที
ท่าไหนมันจะกวนตีนก็ใส่พอร์ตมันเข้าไป
เฮ้ยโอ้ท่าขวานอีกละ
นี่
เฮ้ยน้ำดับไฟ เฮ้ยไปกันเลยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย ไปดิกับมัน ไม่
กูถึงแล้ว
เอ็มเอ็มเอ็มทันไหมเอ็ม
หมอคุณยายกูด้วย
มามา
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
เย้ย
เชี่ยอยู่สุดแบบเลยแบบอย่างไกลเลยเหี้ย
เกี่ยวไปแล้วเกี่ยวไปแล้ว
อะไรวะ
ยิงไม่ถึงว่ะกูมียิงตรึงเชือกได้อ่ะ
ถ้าเชื่อมันไหนอัน
มันไกลไปเพื่อน
โอ้
นี้มันเล็กบางตัวใช่ไหม
หมา
ไง
หน่อยดิแก
เอ้ยหมอกำลังเล่นดนตรี
หมอมีเกาะ
โอ้แต่กูไม่มี
จงยอมสยบให้กับพระเจ้าซะเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย ไปจูบกับพื้นไปจูบอีก
เรา ชน
เอ๊ะมันเหลืองอยู่นี่หว่า
สักทีนึง เออแดงแล้วเพื่อนเอ้ย
อ้าวเรียบร้อย
พวกเราเผ่ามังกรดิน โอ้
เดี๋ยว
หมอ
ไอ้เพื่อนกินยา แข็งใจไว้
เกือบตายไอ้เหี้ย
แข็งใจไว้นะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเตอร์กินทานไอ้เหี้ยเมื่อกี้เด้งขึ้นแบบบึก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 เลย นี่มันหรือว่าพลังแฝงของกูวะ Healing Factor
เฮ้ย
เอ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้ย
โอ้ย หมอ
เฮ้ยนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
กูมอบ อย่างเดียวเลยนั่น วิ่งแม่งทันทีไงจะ
เออบาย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 
ไอ้น้องไอ้น้อง
หมอ
โรยแม่ง
ไม่เป็นไร
โอ้โดนอยู่กับว่าไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนที่หาย
โอ้ยทำไมกูมาอยู่ตรงนี้แม่งระเบิดตรงนี้ทั้งอย่างเดียวเลย
อย่าไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ขอสักนัดเหรอวะ
เออ ตายหาไม่ได้เวน
ยอมสยบ ยอมสยบ ต่อพลังอำนาจแห่งเชือก
โอ้โห
ไอ้
โอ้ยเร่งกระโดดแล้วก็
ไม่แรงเลย
มาทิมกับไอ้เหี้ยเนมเลยว่ะเท่ว่ะ โอ้ยเด้งเด้ง
เฮ้ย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 
เจอ
โอ้ยสวยเลยบัฟ stamina
หายตัวหายตัวก่อน
ติมเข้าไปในดวงตา
ไปกินแบดจุยก่อน
พ่อมึงอย่าย้ำกูอย่าย้ำกู
วิชาลับ เป็นไงล่ะยิงจากสายหมอก ปราณสายหมอกรูปแบบที่สี่
พ่อมึงตาย อัดแบบ
อ้าวกูไม่ได้บัฟ200จบละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอ๋ออะ
โอ้
ฮะ
my god
ไอ้เหี้ยโดนห่างไอ้สัตว์
กูไม่ได้บัฟ 200
โอ้ไอ้เหี้ยโดนห่างอ่ะเนี่ยกูเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้ ย
ยืนดู พวกมึงกำลังสู้กันแบบ
หางกูลง นี่กูสู้กับมันอย่างกล้าหาญ แทง
กูต้องการพอร์ตเอียพอร์ตไหมกู
พอร์ตฟอริโอ
พอร์ตโฟลิโอ
แต่อย่าไถก็พอไอ้เหี้ยไถกูยังโดนนะเหี้ยโคตรเหี้ยเลยนะ
โอ้
นี่ไงพอร์ตเอ้า
โอ้อะไรอ่ะ
โอ้หน้าบอย หน้าบอยตายอย่างเดียวเลยครับ
เออ ขอร้องล่ะ
ตายห่าไปไส้เวน
เฮ้ย อย่าซ้ำนะ
<laughs> หมอ
เออปีกมันหักแล้วน่ะ
เออปีกหักปีกอ๋อปีกแตก
เดี๋ยวอ่ะ
กูก็จะแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออดีดีเฮีย
แต่เราตายไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยเนี่ยไอ้เฮียแม่งเกือบโดนอีกละเกือบ สิ้นชีพอะไรงี้วะ
ไอ้เหี้ยบัฟหมดแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
หัว หลบก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
บินบิน
เอ้ยยิงดันยิงดัน
กูบินอย่างเดียว กูบินอย่างเดียวกูบินอย่างเดียว
โอ้ย
กูบินอย่างเดียวกูบินอย่างเดียว
เฮ้ยโอ้ มันยังโดนอยู่นะ
กูไม่มีโรยเกลือนะเพื่อนไม่มีโรยเกลือนะหมดแล้วนะ
ไอ้จะเอาแกลลิงยิงชิบหายเลย
เหลียงเหรอเหลียงเหรอ เหลียงเหรอ
ว้า
โอ้
เออ
เหี้ยละอยู่
โดนปะน่ะเออ600เอง
อีกสักทีเป็นไง ไปเลยเอา
เฮ้ยโคตรแคบโคตรแคบตาย
เฮ้ยมันได้อีกทีนึงได้อีกทีนึง
ไอ้บ้าบอยแม่งหก โอต้ามึงเอาหมดเลย
เป็นไม่กี่เกมนะที่เราแม่งมาแหกปากนี่
โอ้หลายเกมแล้ว
ยอด
<laughs>
Is there motherfucker Is there motherfucker Is there motherfucker Is there Is
โอ้โอ้
โอ้
there ตายเลย
เออ ไม่ทัน
อุ้ยกระโดดทันไอ้
มันคิดเคโอเลย
หลบก่อน
ปั๊มไปด
หลบิ ไม่พ้นหลบไม่พ้นตาย
เอ้ย เอ้ยอ่ะ
โอ
เออเออเออ้เออ
ยอยู่หลัง ไม่ไหวแล้วเอาอุกอกอย่างที่ดีดีดออกมาเลยไปแล้ว
มือปาดมือปาด
ไม่ใครจะอยู่ก็อยู่ไปละ
ไปแล้ว
เฮ้ยมันจะโรงพยาบาลไม่ได้จะโรง
โอ้ยพ่นไฟ มีนาซัง
วิ่ง
เตรียมหาที่ลงก่อน
ไปแล้ว
เอ้ย
เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้
หรือวะ
นี่ไง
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 สันติภาพของโลก
นี่ไงเพื่อนเอาเลยเอามัน
นี่ละ เพื่อนเอาเลยมีแค่กูกับมึงไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ก็ไอเอ็มตายไปเลยกี้ด้วยนะ
เดี๋ยวกู บัฟอยู่กูบัฟอยู่ กูบัฟเดี๋ยวลงไป
มันน่ารีบใช้
เพื่อปกป้องและสันติภาพของโลกใบนี้
ไม่ต้องห่วงฉันจุกส์ โอ้ถ่ายอีมือเปล่า
ไม่นะ
ถ่ายอีมือเปล่าจุกเถอะ
ตื้อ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 
เฮ้ย หานี่
ไอสัตว์สแปมท่าไอสัตว์
อย่
เลิกสแป
สแปมท่าไอ้เหี้ย
า
มท่ายา
ไอ้กูไม่มี
ตาย
พาวเดอร์นะเพื่อนกูไม่มีพาวเดอร์นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้กูโปรยผงแดงเงี้ยกูโปรยผงแดง
นี่แน่เพื่อนได้อยู่
กูโปรยผงแดง เพลงนี้แม่งไม่สมควรป่ามังกรเลย
เพลงเรากำลังได้เปรียบไง
ได้เปรียบตรงไหนวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
กูถาม
เอ้ย
กูให้มึงเปลี่ยนคำพูด กูให้มึงเปลี่ยนคำพูดทันเปลี่ยนคำพูดตอนนี้ยังทันนะเว้ย โอ้ชิต
โอ้ my god
ไล่ลำสักทีกูขอร้องทีไม่ไหวแล้วจงไร่รำไอฮารุเอ้ยมาแล้ว
แล้วเลย
ทีมกำลังแย่
ทำไมวะขี่แล้วเหรอ
มึงมาตีใกล้กำแพงเกินไปเปล่าวะ
เออ ไอ้เหี้ย
จิ้มเข้าไปในดวงตา
มันหลับปะน่ะ
แล้วมันนอนยาวเลยเว้ย
กูว่าเนี่ยหลับไปเนี่ยนานยังวะ
ถ้านอนตัวมันจะโตเว้ย
ล้มไง
เอาละมันโมโหละ
เหี้ยโมโกทายสัตว์
โอ้ยกูไอ้เหี้ยนี่
เอ้ยมันทำลายปืนใหญ่บางระจันแล้ว
ไอ้น้อง
กูจะบางแล้วจานใส่มาแล้ว หมด
เฮ้ย
โอ
แล้วหมดแล้ว
กูเท้ นทันที
ยิง ปืนใหญ่หน่วยปืนใหญ่
เย้
กูเทน
เออ
ยิงไอ้สัตว์ เออ นี่
มันโดนบ้างปะเนี่ย
โดนโดนโดน
นี่ไอ้สัตว์200ไปดิ โอ้ย300โอ้โหของแมลงทีขึ้น300เป็นไปไม่ได้ แมลงจะ150มั้งไอ้เหี้ยบาสมันอะ
เหี้ยกูรู้ไอ้สัตว์
หายละ
เอ้า มัวแต่โอ้โหมัวแรงกู300ไปแรงกู300เป็นไงล่ะมึง
ตาย
ไม่ทันตกถึงพื้นเลยเหี้ย
ครับไป ไปเดี๋ยวแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ไอ้แบ็คมันไปไหนวะ เราต้องถ่วงเวลาให้ไอ้แบ็คหนี
โอ้แต่ถ้าเป็นตะกี้เป็นธนูเนี่ยถ้าแตกแล้วนะวะ
อีพอมันนะ บอดหานะเฮ้ยโอ้ยเกือบ
ดีนะแม่งใส่คุมไฟอ่ะโอ้มาดีละ
โอ้ย แต่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อ นายน่ะเป็นคนสำคัญของทุกคน
เหมือน
ต่างจากฉันที่ละทิ้งหมู่บ้าน
ไม่เราจะกลับไปด้วยกัน
ถ้าพระเอกต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เราจะไม่ทิ้งนาย เออเออ
แต่นายจะทิ้งกู
ทีมของ ฉันจะปกป้องนายเอง
ดีแล้วเหรอที่ฉันเกิดมาน่ะ
สัตว์ติดหมูเยี่ยมติดหมู
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ละ
โอ้โห
รถไฟไหมทำไมภาพ
มันเลื้อยตามกูขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เออ
ตามกูชิบ
<laughs> ตัว
จองละจองเรียน
หายเลยไอ้เหี้ย
จงล้าง
เย้ย
เอากูได้โดนเลยแบบ
จงมา ไอเอ็มแม่งบินอยู่ไอ้เหี้ยแม่งเอาได้อ่ะ
เลื้อยตาม เลื้อยตามชิบหายไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะไอตัวกินไข่ เฮ้ยทุกคนมีนา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยกูไปแล้ว
ซัง
หาที่กำบัง
โอ้โหมีหน้าตังโดนหมดยกแก๊งไงสัตว์
เต็มหน้าไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยว ปั๊มยาปืน
จังหวะนี้แหละทุกคน
เอ้
ระดมยิงไปที่หัวของมัน
ย ยิงมัน แกงมันนิสเลย
เลย เอานี่ไง นี่ไง ที่หายแล้วน้อง สวยงามไอ้เหี้ยกระเทียมดองรอดผวย มาแม่
ไอ้เหี้ยแม่งกินมาแต่ไกลเลยไอ้เหี้ย
เกียร์จะเลอะไอ้สัสโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมั นจะกินไอ้เอ็มอย่างเดียวมันจะกินมังกรคิงอ่ะหันก่อน
ไถเออไถ ของอยู่ไถไอ้สัส
เอ้ย
มังกรมีตัวเดียวก็เกินพอไอ้เหี้ยแต่กูต้องดีดหลบอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีด
เออ
อุ้ย
ได้ไหมได้ไหมได้อยู่นะได้อยู่นะ
หมอเกือบแตกไอ้เหี้ย
หมอหิวให้หมอ
เฮ้ยระเบิด
ไฟฟ้าเยอะเลย
ไฟมันร้อนแรงดังไฟเออร์
ไฟร้อนแรงอยู่กับไฟเออร์
เนี่ย เนี่ยก็ไฟเยอะ ให้ตายแล้วโลกสะเธอเดวิล
ไปลุมแม่ เด็กยังจับ เอาไว้ อาจจะฟังแล้วดูประหลาดเพื่อนนะเตือนมันอย่าประมาท
ไอ้เหี้ยนี่มีดราก้อนบอล
ไม่นะหมอ
เธอยำน้ำใจให้เป็นจัดจาก
ล่างเลยเหรอ
You the fucking little
โดดเดี๋ยวนี้
She hate that looking for ya
เฮ้ยกูไม่อยู่เลยเฮ้ย
เสียงเปิดเพลงเยอะที
โปรดดูแลตัวเอง
แคร์ yourself เหมือนแม่งล้มอ่ะแต่แม่งก็ไม่ได้ล้มนะ
เอ้ยกูไม่ใส่ล็อกสแตนดี้แน่นอนอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
กูอีกคน
เออ
กดคอนเขียวมาเอาบัฟกันไหมอ่ะ
กูไม่มีอ่ะดิ
เรียบร้อย
ลืม
ทำไมไม่เอา
ทำไมไม่
เออ
<laughs> ทำไมไม่พกมาไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เหรอ
เพื่อนพระเอกทีมตาย
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็น ครั้งแรกที่เธอสัมผัส มันอาจจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดจริงๆ